คิดเงินค่ะ
ได้ค่ะ อ้าว น้ำพริกอย่าบอกนะว่านี่ลูกเธอเหรอ
ใช่ ชื่อน้องชมพู่
โตขนาดนี้แล้วเหรอ เอ๊ะ ว่าแต่เธอไปมีลูกตั้งแต่ตอนไหนนะ
เราเรียนจบแล้วเราก็แต่งงานเลย
เธอท้องก่อนแต่งหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นนะลูกเธอคงไม่โตขนาดนี้หรอก ไม่น่าล่ะ ไม่เห็นเธอไปเรียนต่อกับเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอถ่ายรูปเธอหน่อยได้ไหม ฉันจะเอาไปลงให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้ฉันเจอสาวน้ำพริกสุดฮอตมากับลูกสาวที่โตจะเท่าแม่แล้ว
แล้วเธอล่ะ เมื่อไหร่จะมี เห็นว่าแต่งงานนานแล้วนี่ อายุก็ปูนนี้ละ ฉันนะตั้งแต่มีลูกมานะ สามีก็รักก็หลงไม่ให้ทำงานเลยเธอ แล้วก็ให้เงินใช้แบบว่า อืม เธอก็รีบๆมีนะ เดี๋ยวไม่มีใครมาสืบทอดกิจการ เธอแล้วระวังนะ เดี๋ยวสามีจะไปหาผู้หญิงอื่นมาทำแทนนะ
อะไรเนี่ย มาเล่นอะไรอยู่ตรงนี้ ไปไปเล่นที่อื่นคนจะนอน ไปเล่นที่อื่นเสียงดังหนวกหู
พรพรตื่นหรือยัง เฮ้ยทำไมนมเย็นเจี๊ยบแบบนี้ นี่เธอเอาน้ำเย็นชงนมให้ลูกเหรอ
โอ้ยน้ำเย็นน้ำอุ่นมันก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละ มันอยากโตมันก็โตเอง
เฮ้ย จะโตไหมนี่นิวเอ้ย
แม่ขอตังค์หน่อยนิวจะไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ย เอาไป
ห้าบาทแม่ห้าบาทซื้อข้าวก็ยังไม่พอเลยนะ
ก็ฉันไม่มี ไม่พอใจก็ไม่ต้องไป บอกแล้วว่าไม่ต้องเรียน
นิวเราขอเบอร์โทรเธอหน่อยสิ พอดีพ่อเราซื้อ ไอโฟน เครื่องใหม่ให้นะ
เราไม่มีโทรศัพท์น่ะ
ฮะ โตขนาดนี้แล้วแม่เธอยังไม่ซื้อให้หรอ
เอิม
งั้นเลิกเรียนเราไปกินหมูกระทะกันไหม มีร้านเปิดใหม่ด้วยนะ
คือเราต้องรีบกลับบ้านอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะ เอ่อน้าพีคสวัสดีค่ะ
อ้าวหนูนิวเลิกเรียนแล้วเหรอลูก
เลิกแล้วค่ะ เอิมหนูจะมาถามน้าพีคว่ามีงานทำช่วงเลิกเรียนนะคะ แม่บอกว่าจะไม่ให้หนูเรียนแล้วค่ะ ถ้าอยากเรียนก็ต้องหาเงินเรียนเอง
เฮ้ยนิวเอ้ยตั้งแต่เล็กจนโต แม่แกนี่เนาะอ่ะงั้นก็มาทำงานช่วยนะ มาจัดของหลังเลิกเรียนแล้วกัน
ขอบคุณค่ะน้าพีค แม่นิวเลิกเรียนแล้ว
มาแล้วเหรอ ฉันรอตั้งนานหิวข้าวจะตายอยู่แล้ว
จ้าจ้าเดี๋ยวนิวไปทำกับข้าวให้แม่กินนะ
รีบเลย เดี๋ยวตอนค่ำฉันออกไปปาร์ตี้กับเพื่อน เดี๋ยวไม่ทัน โอ๊ย เลือกดูสีทาเล็บดีกว่า น้องมาเลือกดูสีทาเล็บให้พี่หน่อย
อยากได้โทนสีประมาณไหนคะ
อยากได้เป็นสีชมพูอ่อน เลือกให้หน่อยสิ
อืม ตัวนี้ค่ะชมพูอ่อน
อืม เอาอันนี้แหละ อืม คิดตังค์เลย
สามสิบเก้าบาทค่ะ
อืม จ่ายตังค์ดูสิเนี่ย มือซีดมาหลายวันแล้วไม่ได้ทาเล็บเลย
อ๋อค่ะนี่นะคะตังทอนหนึ่งบาทค่ะ
แม่ค้าขอเปลี่ยนสีทาเล็บหน่อยได้ไหมอ่ะ มันไปซ้ำกันกับสีที่อยู่บ้าน
ลูกค้าเปิดใช้แล้วยังคะถ้าเปิดแล้วเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ซื้อไปนะยังไม่ได้เปิดใช้เลยเนี่ย ไม่แค่ซ้ำกันก็เลยเอามาคืน
อ๋อ ยังไม่ได้เปิดใช้จริงๆเหรอคะ
ยังยังไม่ได้เปิดใช้เลยเนี่ยใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยรับประกันเลยเนี่ย
อ๋อแต่เล็บลูกค้าสีสวยดีนะคะสีเดียวกับขวดนี้เลยค่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าเป็นสีเดียวกันกับที่บ้าน
เปลี่ยนก็ได้ค่ะเลือกสีได้เลยค่ะจะเปลี่ยนสีไหน
เปลี่ยนเป็นสีนี้แหละ
แต่อันนี้มันสีแดงนะคะไหนบอกอยากได้สีชมพูอ่อนๆ
เปลี่ยนใจแล้วอยากได้สีแดง เปลี่ยนเป็นอันนี้นะ
ยังไม่เปิดใช้แต่ทำไมมันเหลือน้อยจัง
วาย โอ ยู Lash Boom Ultra Volume Mascara ขนตางอนเด้ง ห้า เท่า ด้วยเทคโนโลยี Lash Boom นวัตกรรมใหม่ช่วยให้ขนตามี volume ติดทนยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กันน้ำกันเหงื่อเพราะเป็นสูตรเนื้อฟิล์มที่เป็น oil base สร้างชั้นฟิล์มที่ช่วยกันน้ำกันเหงื่อไม่ไหลเยิ้ม ตัวมาสคาร่าไม่จับตัวเป็นก้อน ขนตาเรียงเส้น สามารถดัดหัวแปรงให้เข้ากับรูปตาตัวเองได้เลย ใช้ง่ายใช้ดีมาก
โอ๊ยเจ็บปากไม่ไหวแล้วโอ๊ย
สมหน้าเยนซินีอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องจัดฟันเจ็บตัวให้ตัวเอง
ก็ฉันอยากสวยนี่โอ๊ย
เธออยากสวยไปทำไมแฟนก็มีเบียร์
ยายมิทีนยายมะเหมี่ยวกินส้มตำกันปะวันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆ
ว้ายสันกำลังส้มปากอยู่พอดีเลย อืมเผ็ดมากเลย
อืม โอ้ยเผ็ดอืมเผ็ดไหม
เผ็ดมาก
นิวก็จัดฟันทำไมถึงกินได้ของฉันทั้งเป็นแผลทั้งร้อนในเจ็บแก้มเจ็บปากไปหมดกินอะไรก็ไม่ได้เลย
อ่ะเธอไม่ได้ใช้ยาสีฟันเม็ดเหรอ
อะไรคือยาสีฟันเม็ด
ก็ยาสีฟันหมอชมเดนเป็นยาสีฟันออกใหม่เป็นแบบเม็ดใช้แปรงช่วงที่มีแผลในปากดูแลช่วงที่เจ็บปากได้ดีใช้แล้วรู้สึกฟันสะอาดและปากหอมนานทั้งวัน
เป็นเม็ดแบบนี้แล้วใช้ยังไงอะ
เคี้ยวยาสีฟันหมอชมเดนหนึ่งเม็ดแล้วแปรงฟันทั้งปากให้ทั่วจนเกิดฟองคายออกและบ้วนด้วยน้ำสะอาดแค่นี้ก็เรียบร้อยสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้พกพาสะดวกในการเดินทาง
รู้สึกฟันลื่นสะอาดมากอาการเจ็บในปากก็เหมือนจะดีขึ้นเลยอะ
เดี๋ยวรู้สึกคลายคอและเจ็บตรงลิ้นน่ะ
อืมเห็นเขาว่ามีคนทดลองใช้เป็นน้ำยาบ้วนปากก็หายเคืองคอด้วยนะเขาว่าใช้คล้ายกันเคี้ยวยาสีฟันหมอชมเดนให้ละเอียดแล้วจิบน้ำตามอมกลั้วในคอ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วบ้วนทิ้ง
สบายคอดีจังปากหอมไหม
อืม
เราว่ายาสีฟันหมอชมเดนเนี่ยดีนะ จะเดินทางไปทำงานไปเรียนขึ้นเครื่องบิน ไปไหนก็พกไปง่าย ใส่กระเป๋ากระปุกเล็กๆ ไม่หนัก ไม่หกเลอะ ไม่เปื้อนกระเป๋าด้วย
ใช้แทนยาสีฟันประจำของเราเลยได้ไหม
ใช้ได้นะ มีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุอีกทั้งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ สบายใจปลอดภัยได้รับการรับรองมาตรฐานจากอย.ด้วย
สั่งที่ไหนล่ะจะไปสั่งให้ยายมะเหมียว กินอะไรไม่ได้แล้วจนผอมหมดแล้วนะ
จิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยจ้า
เธอตอนเย็นเราไปกินหมูกระทะกันไหม
เธอกินได้แล้วเหรอ ทุกทีเห็นบ่นเจ็บปากสินี้
ตั้งแต่เราใช้ยาสีฟันเม็ดหมอชมเดนชีวิตก็ดีขึ้นเลย
เฮ้ได้กินหมูกระทะด้วยกันแล้ว เพราะยาสีฟันเม็ดหมอสมเด็จนี่เอง
สวัสดีค่ะ อันนี้ออเดอร์ TikTok นะคะ วันนี้พี่หมวยแพ็คออเดอร์ TikTok อะไรขายออกเยอะที่สุดพี่หมวย น้องๆกดอะไรเยอะ
ศรีจันทร์ตัวนี้เลยค่ะ
ศรีจันทร์ ศรีจันทร์อีกแล้ว
ใช
วันนี้ประมาณกี่กล่องคะ
่ โอ้เยอะ
เยอะนะคะช่วงนี้ศรีจันทร์ออกเยอะมาก
เกือบสามสิบนะคะ
ออเดอร์ทั้งหมด สี่สิบ กว่า
ใช่
ศรีจันทร์ไปแล้ว สามสิบ กว่านะคะ ใครที่ยังอยากใช้มอยเจอไรเซอร์อยู่ คือมันเป็นตัวที่แนะนำมากที่สุดเลยนะคะ ในตอนนี้คือกระแส moisture มาแรงมาก บางคนบอกอายุ ยี่สิบ ไม่เคยใช้ บางคนอายุ สามสิบ ไม่เคยใช้ บางคนอายุ สี่สิบ ยังไม่เคยใช้นะ ถ้าใครอยากลองนะคะ นี่เลยค่ะ ศรีจันทร์ moisture ในตะกร้านะ ราคาดีมาก สองร้อยสามสิบเก้า ซื้อยกกล่อง สองร้อยยี่สิบ บาทเอง จัดส่งฟรีนะคะ กดเลยกดเลย
เปิดร้านเช้านี้ขอให้เฮงๆเลยนะ
สวัสดีค่ะเจ๊วันนี้เปิดร้านแต่เช้าเลยนะคะ
เฮ้ยวันนี้สองสาวมาอุดหนุนเจ๊แต่เช้าเลย วันนี้ลูกค้าต้องเยอะแน่ๆเลย
ขอเลือกของก่อนนะคะ
ได้จ้า
คิดตังค่ะเจ๊
อุ๊ยแบงค์พันแต่เช้าเลยมีแบงค์ย่อยไหม
มีใบเดียวค่ะเจ๊
อุ๊ยแต่เจ๊เพิ่งเปิดร้านยังไม่มีทอนเลยอ่ะอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอามาให้เจ๊นะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูเอามาให้นะ
นี่ค่ะเจ๊วันนี้เอาอย่างเดียวก่อนนะคะ
แบงค์พันอีกแล้วเหรอ
เพิ่งกดตังมาค่ะเจ๊ไม่มีแบงค์ย่อยเลยค่ะ
กำลังจะถามพอดีเลยว่ามีแบงค์ย่อยไหมอืมไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นเอามาให้เจ๊ก็ได้
ได้ค่ะเจ๊เดี๋ยวตอนเย็นหนูมาช็อปใหม่นะคะ ไปลูกสาวกลับบ้านเดี๋ยวมาช็อปใหม่
หมดกันยอดแหกหมานเช้านี้
ตั้งแต่รู้จัก primer มาผิวดีขึ้นมาก ผิวเรียบเนียนดู bright ขึ้น และ makeup ยังติดทนทั้งวันด้วยนะ จากที่ลองมาหลาย ๆ ตัวก็มาติดใจ primer ของมินเล่ ตัวนี้เป็น primer ออร่าคอลลาเจน ทาแล้วผิวดูใส และช่วยให้ผิวฉ่ำแบบมีออร่ามาก เบลอรูขุมขนได้เนียนกริบจากข้างที่ทาผิวดูใสแบบฉ่ำมากเลยทุกคน ซองสีชมพูละมุนแบบนี้เนื้อก็เกลี่ยง่ายบางเบาไม่เหนียว ผิวใสแบบสาวเกาหลีต้อง primer มินเล่เลยจ้า วันนี้จะมาเมาแม่บ้านค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยแม่บ้านของเราชื่อพี่พรค่ะแต่มีพี่พรชีวิตพวกเราก็เปลี่ยนไปมาก
ตั้ง
มันทั้งอึดอัดแล้วก็ลำบากใจแบบบอกไม่ถูก ก็เพราะพี่พรทำความสะอาดร้านได้สะอาดมาก
ถูก
กวาดร้านวันละสี่ห้ารอบ ถูอีกทั้งวัน มีรอยนิดเดียวไม่ได้ต้องถูต้องถูเลยค่ะเราเห็นนี่ก็แทบจะไม่กล้าเดินเลยกลัวมันเปื้อน
ค่ะ แล้วพี่
พรเป็นคนที่รักสวยรักงามมาก ชอบแต่งตัวแต่งหน้า แต่ติดตรงที่แต่งไม่เป็นค่ะ แต่ก็ยังมีความพยายามที่จะแต่งและเครื่องสำอางที่เลือกมาแต่ละอันเนี่ยก็กันน้ำทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ยังดีนะที่เจ๊ให้รีมูเวอร์ของมิซูมิมาแต่งเปื้อนแต่งเลอะแต่งผิดแค่ไหนก็เช็ดออกได้ง่ายๆ
เลย จะ
แล้วแต่งใหม่ได้เลยตัวเช็ดเครื่องสำอางที่บางเบาเหมือนน้ำไม่เหนียวไม่มันเยิ้มความสะอาดเมคอัพกันน้ำได้สะอาดมากโดยที่ไม่ต้องถูแรงๆเลยมีสารระคายเคืองอ่อนโยนต่อผิวหน้าของเรามากๆนี้เขาจัดโปร
เป็น ทำ ไม่ ตอน
flash sale อยู่ใครที่ชอบแต่งหน้าจิ้มตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเลยค่ะ
คิดตังค์เลยค่ะ
ทรีทเมนต์สองซองยี่สิบบาทค่ะ
เออสแกนจ่ายนะคะ
ยี่สิบบาทก็จะโอนเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูไม่มีเงินสด
เดี๋ยวค่ะ ถ้าเกิดยอดต่ำกว่าหนึ่งร้อยทางร้านไม่รับโอนค่ะ
ทำไมคะพี่
ก็เวลาน้องไปกดเงินยี่สิบบาทมันกดได้เหรอคะ
พี่นี่มันสมัยไหนแล้ว มันกดไม่ได้พี่ก็โอนไปซื้อของต่อสิ
ก็พี่สะดวกแบบนี้อะค่ะ ถ้างั้นน้องก็ไปเลือกของให้มันครบร้อยแล้วก็มาโอนจ่ายก็ได้นะคะ
ถามจริง แต่ละวันมีคนเข้าร้านปะ
ก็มีนะคะ แล้วก็ไม่เห็นจะมีใครเดือดร้อนเหมือนน้องด้วย
งั้นหนูไม่เอาแล้วค่ะ เก็บไว้ให้คนที่ไม่เดือดร้อนก็แล้วกัน
ผิวของเราสามารถผลิตโมเลกุลไฮยาลูรอนิกได้เองตามธรรมชาติ แต่ระดับไฮยาลูรอนในร่างกายจะเริ่มลดลงตามอายุ นั่นก็คือยิ่งอายุเยอะผิวก็จะยิ่งแห้งและไม่เต่งตึงนั่นเอง เราจึงต้องพึ่งเซรั่มและครีมเพื่อเข้ามาช่วยเติมเต็มในส่วนที่สูญเสียไป เพราะไฮยาลูรอนช่วยให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำ ริ้วรอยดูจางลงและยังผิวกระจ่างใสอีกด้วย แอบกระซิบบอกว่าในโลชั่นวัสลีนกลูต้าไฮยาเขามีไฮยาลูรอนด้วยนะทุกคน